ร้าวลึกต่อไม่ติด ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ยุติบทบาทในวงหมอลำ ตัดขาดแพรวพราวแล้ว ร้าวลึกต่อไม่ติด บิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ยุติบทบาทในนามผู้บริหารวงหมอลำอย่างเป็นทางการ ตัดขาดแพรวพราวแสงทอง กลายเป็นมหกรรมแฉชุดใหญ่ไฟกระพริบ หลังจากที่บิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้ออกมาแฉว่าโดนภรรยาอย่างแพรวพราวแสงทอง หมอลำสาวคนดังนอกใจ แต่ด้านแพรวพราวก็ออกมาโต้ทันทีว่าเธออดทนมามากพอแล้ว กระทั่งไม่นานมานี้ แพรวพราวได้ไลฟ์ยืนยันแค่ไปคุยกับคนอื่น แต่ไม่ได้มีอะไรกัน ขอท้าสาบานในเรื่องนี้ รวมถึงได้แฉฝั่งสามี คือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ว่าไม่ได้ดีอย่างที่พูด มีข้อบกพร่องเหมือนกัน แถมยังไม่มีเวลาให้ลูกให้เมีย วันหยุดไม่อยู่บ้านแพรวพราวบอกว่าเรื่องนี้เราไม่อยากให้ลูกต้องมาเห็นพ่อแม่ทะเลาะกัน หลังจากบิ๊กโพสต์และไลฟ์สด คนที่อ่านจะเข้าใจว่าแพรวพราวไปนอนกับคนอื่น และไปเอากับคนอื่น โดยตนกล้าสาบานตรงนี้เลยว่าไม่เคยไปกับผู้ใด ไม่ได้ไปเอากันกับคนอื่น แต่เรื่องที่เป็นเรื่องโดยจะบอกจากใจ ทั้งที่ไม่อยากบอก เพราะเป็นเรื่องครอบครัว แต่เมื่อถูกโจมตีก็อยากอธิบายและต้องดูว่าเหตุผลเกิดจากอะไร ก่อนที่แพรวพราวแสงทองจะอธิบายเสียงสั่นว่าคนโยงก็โยง ทำให้คนเข้าใจไปต่างๆนานา เธอก็ไม่ได้ชั่วถึงขนาดไม่ซื่อสัตย์กับลูกผัว แต่คำว่าเราคุยด้วยขอยอมรับ เวลาเราน้อยใจและเวลาไม่เข้าใจกัน เรายอมรับว่าเราคุยกับบางคนและรู้สึกดี โดยยอมรับผิดว่าเราอาจจะเผลอไปคุยกับคนนั้น และเรามีพลังบวก แต่เรื่องไม่ใหญ่ขนาดนั้น ถึงขนาดนั้นเราไปมีชู้หรือไปมีอะไรกันล่าสุด บิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้ออกมาประกาศผ่านทาง Facebook ส่วนตัวว่าขอยุติบทบาทในนามผู้บริหารวงแสงทองฟินแลนด์อย่างเป็นทางการ